เรื่องเล่าโดย อณัณฑา พอเรียนจบ ฉันก็ได้งานทำในโรงแรมสามดาวแห่งหนึ่งใกล้ชายหาด เป็นโรงแรมไม่ใหญ่มาก แต่มีที่ตั้งและทำเลที่เหมาะ ทำให้มีแขกเข้าพักเต็มตลอด ฉันได้เข้าไปทำงานในตำแหน่งเด็กเสิร์ฟ อายุตอนนั้นกำลังเข้าสู่วัยสาวเต็มตัว และตอนนั้นก็เป็นโสดไม่มีแฟน ที่ฉันต้องมาเป็นโสดอีกครั้ง เพราะฉันได้งานที่ห่างจากบ้านเกิด แฟนที่คบอยู่ก่อนหน้านั้น ก็มีอันต้องเลิกรากันไป เพราะฉันไม่เคยเชื่อในความรักที่มีระยะทางมาเกี่ยวข้อง คนเราต่อให้รักกันแค่ไหน หากอยู่ห่างกันได้ไม่เกินสามเดือนหรือหกเดือน รับรองว่าไม่เหมือนเดิมแน่นอน ดังนั้นเพื่อเป็นการตัดปัญหา จะได้ไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ฉันจึงบอกเลิกกับแฟน ก่อนที่จะเดินทางมาอยู่ต่างจังหวัด และได้งานทำในโรงแรมแห่งนี้ในที่สุด ฉันอายุน้อยมาก ตอนที่เข้าไปทำงาน เป็นสาววัยขบเพาะที่มีรูปร่างดี และหน้าตาดีพอใช้ อย่างน้อยก็สะดุดตาแก่บรรดาหนุ่มๆรุ่นพี่ ที่ทำงานอยู่ในโรงแรม ตั้งแต่วันแรกเลยทีเดียว แต่ด้วยความที่ฉันยังใหม่ และรู้สึกตื่นเต้นกับงานที่ฉันได้ทำเป็นครั้งแรกในชีวิต ดังนั้น ฉันจึงอยู่ในช่วงกอบโกยประสบการณ์ และความสนุกกับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับชีวิต โดยไม่ได้สนใจบรรดาหนุ่มๆ ที่คอยตามมาขายขนมจีบให้สักเท่าใดนัก อีกอย่าง ฉันยังใหม่มากสำหรับที่นี่ ยังไม่รู้จักพวกพนักงานเก่าๆ ว่าพวกเขาเหล่านั้นเป็นใคร มีอุปนิสัยใจคออย่างไร ดังนั้นฉันจึงยังไม่กล้าเสี่ยงคบหากับใคร กลัวพลาดพลั้งขึ้นมา จะกลายเป็นขี้ปากคนทั้งโรงแรม ซึ่งฉันแน่ใจเหลือเกินว่า โรงแรมเล็กแค่นั้น ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ตาม รับรองรู้เห็นกันทั่วทั่วทุกตัวคนแน่ ด้วยความที่ฉันเป็นเด็กต่างจังหวัด ฉันจึงต้องอาศัยพักอยู่ในหอพักของโรงแรม ซึ่งตั้งอยู่ตอนหลังสุดของพื้นที่ หอพักมีทั้งหมดสามอาคาร เป็นอาคารไม้มีสองชั้น แต่ละอาคารมีห้องน้ำรวม ซึ่งอยู่ชั้นล่างมุมสุด อาคารสองหลังที่มีขนาดสั้นกว่า เป็นที่อยู่ของพนักงานผู้หญิง ส่วนอาคารที่มีความยาวที่สุด ถูกแบ่งแยกให้เป็นอาคารของพนักงานชาย มีลานตรงกลาง เอาไว้ให้พนักงานใช้เล่นกีฬายามว่าง ส่วนรอบๆก็มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นทั่วบริเวณ ใต้ต้นไม้มีม้าหินอ่อนวางเป็นจุดๆ ส่วนภายในห้องพัก มีเตียงสองชั้นวางไว้มุมละเตียง ห้องห้องหนึ่งก็บรรจุพนักงานได้ทั้งหมดสี่คน ก็อยู่กันแบบอบอุ่นพอสมควร และฉันก็มีความสุขดี กับการใช้ชีวิต และอยู่อาศัยที่หอพักโรงแรมแห่งนี้ และที่หอพักแห่งนี้นี่เอง ที่ฉันได้เห็นรุ่นพี่ผู้ชายคนหนึ่ง รูปร่างผอมสูง หน้าตาหล่อเข้ม และมารู้อีกว่าเป็นคนบ้านเดียวกับฉัน มารู้ชื่อภายหลังว่าชื่อพี่แมน ฉันเห็นว่าเขาดูสะดุดตา แต่ก็ไม่เคยเข้าไปทักทาย หรือพูดคุยอะไร แต่ดูเหมือนว่าพี่แมน ก็คอยมองมองฉันอยู่ทุกครั้งเหมือนกัน เวลาที่ฉันเดินผ่าน เราต่างไม่เคยได้พูดคุยกันสักที จนกระทั่งวันสงกรานต์ ในวันสงกรานต์ ทางโรงแรมบังคับให้พนักงานทุกคนแต่งชุดไทย เพื่อให้บรรดาแขกในโรงแรมได้ตื่นตาตื่นใจ และเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมไทยอีกด้วย ฉันไม่รู้ว่าทางโรงแรมอนุญาต หรือพวกรุ่นพี่ผู้ชายในโรงแรมทำไปโดยพละการกันแน่ แต่ผลมันมาตกอยู่กับฉันแบบเต็มๆ วันนั้นฉันเข้าตอกบัตรตั้งแต่ตีห้า พอบ่ายโมงก็หมดเวลาทำงานของฉัน และในระหว่างที่ฉันกำลังเดินผ่านสระน้ำของโรงแรม เพื่อที่จะออกไปตอกบัตรออกงานอยู่นั้น ก็มีบรรดารุ่นพี่ผู้ชาย กรูกันมาอุ้มตัวฉัน แล้วโยนลงไปในสระน้ำ พอโยนฉันเสร็จ ต่างก็พากันยืนหัวเราะชอบใจ แล้วรีบแยกย้ายกันไป ฉันงี้สภาพยังกับลูกหมาตกน้ำ พยายามปีนป่ายขึ้นมาจากสระ ในสภาพเปียกไปทั้งร่าง อยากจะตะโกนด่าพวกรุ่นพี่ที่แกล้งฉัน แต่พวกเขาต่างก็หายหัวกันไปหมดแล้ว โชคดีเหลือเกิน ที่บรรดาหัวหน้างานไม่ได้มาเห็นเข้า ไม่งั้นพวกนั้นคงโดนเรียกไปเล่นงานแน่ ฉันพาร่างอันเปียกโชกเดินไปทางตอนหลัง ตั้งใจจะกลับไปยังหอพัก เพื่ออาบน้ำแต่งตัวใหม่ และเส้นทางที่เดินนั้นต้องผ่านห้องซักรีด และในขณะที่กำลังจะเดินผ่านไปนั่นเอง ฉันก็ได้ยินเสียงร้องทักขึ้น พร้อมกับอาการหัวเราะชอบใจ เมื่อฉันหันไป ก็พบว่าคนที่กำลังหัวเราะอยู่นั้นก็คือพี่แมน เขาเอ่ยทักมาดังๆว่า ไปทำอะไรมาละนั่น ฉันอายมาก ไม่ได้ตอบ แต่กลับวิ่งเร็วๆกลับหอ และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่พี่แมนทักทายฉัน หลังจากวันนั้นแล้ว พี่แมนดูมีความกล้าขึ้น เขาเข้ามาทักบ่อยขึ้น ชวนคุย ซื้อขนมมาฝาก ชวนไปกินข้าว ชวนไปขี่รถเล่น ฉันเองก็รู้สึกถูกชะตากับพี่แมน จึงยอมไปกับเขา และหลังจากที่ออกไปไหนมาไหนกับพี่แมนบ่อยครั้ง คนในโรงแรมก็เริ่มซุบซิบกันว่าเราเป็นแฟนกัน ฉันและพี่แมนเองก็ไม่ได้แก้ข่าว เพราะเราสองคนก็กำลังคิดว่าเราเริ่มจะคบหากันแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เคยมีอะไรเกินเลยไปกว่าการจับมือถือแขน จนกระทั่งวันหนึ่ง พี่แมนมาบอกฉันว่าที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งเขามีกินมีดื่มกัน และพี่แมนก็มาชวนฉันให้ไปดื่มด้วย ฉันก็ตกลงไป เพราะคิดว่าพอถึงเวลา พี่แมนก็ต้องกลับมานอนที่หอพัก ไปสนุกสนานบ้าง จะเป็นไรไป หลังจากเลิกงานแล้ว เราสองคนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปยังบ้านของรุ่นพี่คนหนึ่ง ซึ่งตัวฉันเองก็เคยเห็น และรู้ว่าเป็นเพื่อนสนิทของพี่แมน ที่บ้านของพี่คนนั้น เขาอยู่กับภรรยา ฉันก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยว่า ไม่ได้เป็นผู้หญิงคนเดียวที่อยู่ในกลุ่ม หลังจากนั่งดื่มกินกันจนเที่ยงคืนกว่า พี่คนอื่นๆก็ต่างทยอยกันกลับ ฉันก็ได้แต่สงสัยว่า ทำไมพี่แมนถึงไม่พาฉันกลับสักที แต่เหตุการณ์กลับเป็นว่า พี่แมนบอกฉันว่า เราจะต้องค้างที่บ้านของเพื่อนเขา พอถึงนาทีนั้น ฉันรู้ได้ทันทีว่า พี่แมนมีแผนการจะจัดการฉันในคืนนั้น ตัวฉันเองไม่ได้อะไรหรอก เพราะรู้ดีว่า ถึงยังไงวันนี้ต้องมาถึง หากคิดจะมีแฟนหรือคบหากับผู้ชาย มันก็ต้องมีวันที่จะต้องเสียตัว ฉันได้แต่พยักหน้ารับ และเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น หลังจากที่พี่เจ้าของบ้านเข้านอนในอีกห้อง พี่แมนก็เดินเข้ามาในห้องที่ฉันนอนอยู่ แล้วก็เป็นไปตามที่ฉันคิด เขาเริ่มลงมือกับฉัน ฉันก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรหรอก แค่มีอายอายเขินเขินบ้างก็เท่านั้นตามประสาผู้หญิง ฉันมีแต่ความรู้สึกดีให้พี่แมน ดังนั้นจึงเต็มใจที่จะมีอะไรด้วย แต่แล้วความรู้สึกดีๆที่มีอยู่ในหัวใจ มันเหมือนถูกค้อนปอนทุบจนแหลกละเอียด เมื่อตอนที่เขากำลังจะได้ฉัน เขาพึมพำอะไรบางอย่าง เป็นคำพูดที่ทำให้ฉันน้ำตาร่วง เขาพูดว่า ขอให้บริสุทธิ์ทีเถอะ แต่คำขอของเขามันไม่เป็นผลหรอก ฉันไม่ใช่สาวบริสุทธิ์ ฉันเคยมีแฟนมาแล้ว อายุฉันก็เท่านี้แล้ว จะมาถามหาความบริสุทธิ์อะไรจากฉัน ยุคไหนสมัยไหนแล้ว ยังจะค้นหาผู้หญิงบริสุทธิ์อยู่อีกหรือ สู้งมเข็มในมหาสมุทรยังง่ายกว่าไหม พอเขารู้ว่าเขาไม่ใช่คนแรก และฉันไม่ใช่สาวบริสุทธิ์ สีหน้าและท่าทางของเขาเปลี่ยนไปในทันที ดูเหมือนเขาผิดหวังอย่างหนัก ซึ่งมันยิ่งทำให้ฉันอาย และหน้าม้านไปเลยทีเดียว ฉันมีความรู้สึกว่าตัวเองมันไร้ค่าสิ้นดี และคิดว่า หลังจากคืนนี้ไปแล้ว พี่แมนก็คงทิ้งฉัน คงไม่สนใจฉันอีก เพียงเพราะฉันไม่ใช่สาวบริสุทธิ์ แต่หลังจากนั้นเราก็ยังคบกันเรื่อยๆ จนเข้าสามเดือน โดยที่ฉันคิดมาตลอดว่า พี่แมนคงไม่คิดถึงเรื่องบริสุทธิ์อะไรนั่นแล้ว ก็เขายังคบหาฉันต่อไปนี่ จนมาวันหนึ่ง พี่แมนพาฉันไปเที่ยวคาราโอเกะ โดยมีกลุ่มของเพื่อนๆเขาไปด้วยหลายคน พี่ๆทุกคนใจดีกับฉัน และปฏิบัติกับฉันเสมือนน้องสาว และทุกคนก็รับรู้ว่าฉันคบหากับพี่แมนอยู่ ในคืนนั้น ฉันสังเกตได้ว่า สีหน้าของพวกพี่ๆทุกคน ดูแปลกๆ ดูกระอักกระอ่วนใจ และสายตาที่พวกพี่ๆมองฉัน มันเหมือนเวทนาสงสารยังไงชอบกล จนกระทั่งพี่แมนขี่มอเตอร์ไซค์หายไป ทิ้งให้ฉันนั่งอยู่กับพวกพี่ๆเป็นพักใหญ่ ฉันก็ได้แต่ชะเง้อมองว่า เมื่อไหร่พี่แมนจะกลับมารับฉันกลับหอพักสักที จนแล้วจนรอดก็ไม่มา จนกระทั่งพี่คนหนึ่งเอ่ยปากบอกว่า เขาจะพาฉันกลับเอง แต่ตอนนั้นฉันก็ยังยืนยันว่าจะรอพี่แมน ฉันรอจนกระทั่งคนอื่นกลับกันหมด เหลือพี่คนหนึ่งที่อยู่รอเป็นเพื่อนฉัน และอีกสักพักต่อมา พี่แมนก็ขี่รถกลับมา เขามารับฉันกลับหอ ฉันไม่รู้เรื่องว่าแท้จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งเราคบหากันได้เกือบปี ยิ่งคบหากัน พี่แมนก็เปลี่ยนไป จากที่เคยดูเฉยๆกับฉันในตอนแรกๆ มาหลังๆ เขากลับรัก หวงและห่วงฉันมากขึ้น คอยดูแล take care เป็นห่วงเป็นใยสารพัด เขาพูดถึงเรื่องที่จะให้แม่มาขอ และวาดอนาคตไว้ว่าเราจะแต่งงานกัน เขาดูจริงจังจนฉันคิดว่า นี่แหละคือสามีในอนาคต จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันได้ไปร่วมงานเลี้ยงกับพี่ๆกลุ่มเดิม เมื่อเมาได้ที่ พี่คนหนึ่งได้พูดบางสิ่งบางอย่างออกมาให้ฉันฟัง เป็นสิ่งที่ฉันฟังแล้ว มันทำให้ฉันหน้าซีด สั่นไปทั้งตัว น้ำตาร่วงเผาะแบบห้ามไม่อยู่ พี่คนนั้นเล่าย้อนไปในวันที่พี่แมน พาฉันไปนั่งร้านคาราโอเกะ แล้วเขาก็หายไป อันที่จริง คืนนั้นพี่แมนพาฉันมา แล้วเขาบอกกับเพื่อนๆของเขาว่า เขาไม่ต้องการฉันแล้ว เขาไม่เอา ไม่อยากได้ หากมีเพื่อนของเขาคนไหนอยากได้ฉัน ก็ให้พาฉันกลับไปได้เลย เขาหมายถึง พาไปปู้ยี่ปู้ยำได้เลย ฉันจะได้เลิกกับพี่แมนสักที เขาไม่อยากได้แฟนที่ไม่ใช่สาวบริสุทธิ์ แต่หลังจากที่ฉันยืนยันว่าจะไม่ยอมไปกับใคร จะรอพี่แมนคนเดียว เพื่อนคนหนึ่งของเขาจึงโทรไปตามเขาให้กลับมารับฉัน เขาสงสารฉัน ที่ฉันตั้งหน้าตั้งตารอแต่พี่แมน นั่นแหละ สุดท้ายพี่แมนจึงจำใจมารับฉันกลับ และจำใจคบหาฉันต่อไป ฉันนั่งร้องไห้ตัวสั่นเทา ตอนนั้นพี่แมนออกไปซื้อของข้างนอก พอเขากลับเข้ามาอีกที ก็พบว่าฉันนั่งร้องไห้อย่างหนัก เขาตกใจรีบเข้ามาถาม ฉันจ้องหน้าเขาแบบเสียใจอย่างที่สุด ไม่เคยคิดเลยว่า ครั้งหนึ่งเขาเคยคิดทำอะไรแบบนั้นกับฉัน ฉันถามเขาตรงๆ ต้องการรู้เรื่องจริงทั้งหมดจากปากเขา พี่แมนนิ่งอึ้งไป เขาสารภาพว่ามันคือเรื่องจริงทุกอย่าง เขาพูดพร้อมแววตาที่บ่งบอกถึงความเสียใจและสำนึกผิดอย่างสุดซึ้ง เขาบอกว่านั่นมันผ่านมาแล้ว แต่ตอนนี้เขารักฉัน รักแบบไม่มีข้อแม้ใดๆ เขาขอโทษที่เคยคิดและทำกับฉันแบบนั้น แต่สำหรับฉัน มันสายไปเสียแล้ว ความรู้สึกและหัวใจของฉัน ถูกทำลายลงอย่างย่อยยับไปแล้ว หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ความรู้สึกของฉันเปลี่ยน ทุกครั้งที่ฉันนึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น ฉันมีแต่ความเกลียด ในขณะที่พี่แมนกลับรักฉันชนิดที่ว่า อยู่ไม่ได้หากไม่มีฉัน ฉันตัดสินใจบอกเลิกกับพี่แมน เขาเป็นเดือดเป็นร้อนขนาดต้องตามแม่ของเขาให้มาจากต่างจังหวัด เพื่อมากล่อมฉันให้กลับไปดีกับพี่แมนเหมือนเดิม ฉันได้แต่ยิ้มรับ แต่ไม่ได้พูดหรือรับปากอะไร และหลังจากที่แม่ของพี่แมนกลับไป ฉันก็ทำบางอย่าง ที่สร้างความเจ็บปวดให้กับพี่แมนอย่างแสนสาหัส ฉันไปกับผู้ชายอื่น และหลังจากได้กับคนอื่นแล้ว ฉันก็บอกเลิกพี่แมน พี่แมนแทบเสียคนหลังจากที่โดนฉันทิ้ง ฉันไม่ได้พูดอะไรกับเขามากตอนที่ฉันจากมา ในขณะที่เขาคุกเข่าร้องไห้ อ้อนวอนให้ฉันอยู่ ฉันพูดเพียงว่า ฉันมันก็เป็นแค่ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่พี่เคยยัดเยียดให้คนอื่น คนที่พี่รังเกียจและไม่เอา อย่ามาเสียดายอะไรฉันเลย ไปหาผู้หญิงที่บริสุทธิ์มาเป็นเมียเถอะ ฉันมีแฟนใหม่ ในขณะที่ได้ข่าวพี่แมนอยู่เรื่อยๆ ว่าเขาเสียใจอย่างหนัก และกว่าจะเริ่มทำใจได้ ก็ใช้เวลาอยู่หลายปี และเมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปเกือบห้าปี ฉันก็ได้ข่าวว่าเขาแต่งงานแล้ว กับเด็กที่มาฝึกงานอยู่ที่โรงแรม เป็นคนบ้านเดียวกับเขา ฉันไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะบริสุทธิ์ อย่างที่พี่แมนอยากได้หรือเปล่า แต่ฉันรู้แต่เพียงว่า พี่แมนยังรักฉัน และไม่เคยลืม และลบฉันออกจากใจได้เลย ถึงแม้ว่าเขาจะมีเมียไปแล้วก็ตาม ส่วนฉัน ฉันรู้สึกว่าคิดถูกแล้วที่เลิกกับเขาไป หากต้องคบหาไปจนถึงขั้นแต่งงานกัน ฉันคงอยู่กับเขา พร้อมด้วยความรู้สึกที่เหมือนมีหนามแหลมๆ ทิ่มแทงความรู้สึกอยู่ตลอดเวลา ฉันขออยู่กับผู้ชายที่เห็นค่าในตัวตนของฉัน มากกว่าแค่เยื่อบางๆแห่งความเป็นสาวเท่านั้น